Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพากัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบห้า วันที่ เก้าสิบเอ็ด ติดตามพระเยซู ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบ ข้อ หนึ่งถึงแปด กันดารวิถีบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้า ถึงบทที่ สามสิบสอง ข้อ สี่สิบสอง ลูกาบทที่ แปด ข้อ สี่สิบ ถึงบทที่ เก้า ข้อ เก้า ความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับทุกความเคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์นี้ ทำให้พิพาทและผมก้าวสู่โลกของ Instagram และ Twitter หรือ X ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นโลกที่คุณต้อง follow หรือติดตามคนอื่น และให้คนอื่นก็ติดตามคุณด้วยเช่นกัน ดังคนดังมากมายที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมหาศาล ผู้คนต่างกระตือรือร้นที่อยากจะรู้จักเรื่องราวในชีวิต ความสัมพันธ์ วิถีชีวิต อาหารการกิน และแฟชั่นของพวกเขา ทุกคนต้องการรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคนดังที่พวกเขาชื่นชอบ บ้างก็ต้องการมีปฏิสัมพันธ์ และอยากเป็นเหมือนพวกเขา การติดตามคนบนโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การเป็นผู้ติดตามที่แท้จริง นั้นแตกต่างออกไป เพราะหมายถึงการอุทิศตัวอย่างเต็มที่เพื่องานของพวกเขา ดำเนินชีวิตตามแบบอย่าง และเชื่อฟังทำในสิ่งที่พวกเขาบอกให้คุณทำ นี่จึงสำคัญมากที่เราต้องเลือกคนที่จะติดตามให้ถูกต้อง เพราะประวัติศาสตร์ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า การติดตามผู้นำที่ชั่วร้ายนำมาสู่หายนะได้ พระเยซูตรัสหลายครั้งว่า ตามเรามา และในบรรดาผู้คนที่เคยมีชีวิตอยู่ พระเยซูมีผู้ติดตามมากที่สุด คือมากกว่า สองจุดสี่ พันล้านคน ในโลกปัจจุบันยอมรับว่า การติดตามพระเยซู เราเรียกผู้ติดตามของพระเยซูว่าสาวก พวกเขาปรารถนาที่จะอยู่กับพระองค์ รู้จักพระองค์ เป็นเหมือนพระองค์ และทำทุกสิ่งที่พระเยซูเรียกให้พวกเขาทำ ในสดุดีบทที่ สี่สิบ ข้อ หนึ่งถึงสาม ดาวิดบรรยายถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่ในหลุมมรณะ ที่เต็มไปด้วยเลนตม เขากล่าวว่า ข้าพเจ้าได้อดทนรอคอยพระยาเวห์ พระองค์ทรงเอนพระองค์ลงมาหาข้าพเจ้า และทรงสดับเสียงร้องทูลของข้าพเจ้า เมื่อพระเจ้าทรงยกเขาขึ้นจากหลุมนั้น ทรงวางเท้าของเขาบนศิลา ทำให้ย่างเท้าของเขามั่นคง พระองค์ยังทรงบรรจุบทเพลงใหม่ในปากของดาวิด ทำให้คำพยานของเขานำคนอื่นๆให้วางใจในพระยาเวห์ ดาวิดอุทิศตัวที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างครบถ้วน ในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบ ข้อ แปด เขากล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยินดีทำตามพระทัยของพระองค์ ทำบัญญัติของพระองค์อยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ ตามที่พระธรรมฮีบรูในบทที่สิบได้บันทึกว่า พระเยซูเองก็ทรงอ้างอิงคำเหล่านี้ ว่าความลับแห่งความสำเร็จของพระองค์ คือการอธิษฐานและการเชื่อฟัง ในลูกาบทที่แปด เราเห็นพระเยซูรักษาหญิงที่เป็นโรคตกเลือด และทรงทำให้ลูกสาวของไยรัสฟื้นคืนชีพ แม้ทั้งสองคนมีความแตกต่างกันมาก คือคนหนึ่งเป็นชาย อีกคนหนึ่งเป็นหญิง คนหนึ่งมีอิทธิพล อีกคนไม่มีความสำคัญ แต่ทั้งสองก็ตอบสนองในแบบเดียวกัน คือการเข้ามากราบลงแทบพระบาทของพระเยซู พวกเขารับรู้ถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ และพร้อมเชื่อฟัง พระเยซูตรัสกับหญิงคนนั้นว่า ลูกหญิงเอ๋ย ที่หายโรคนั้นก็เพราะลูกเชื่อ จงไปเป็นสุขเถิด และตรัสกับไยรัสว่า อย่ากลัว จงเชื่อเท่านั้น แล้วลูกจะหายดี สำหรับผู้คนมากมายแล้ว การที่พระเยซูทรงกระทำพันธกิจด้วยฤทธิเดชและสิทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่นั้น เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ พระองค์ทรงประทานฤทธิเดชและสิทธิอำนาจเดียวกัน ให้แก่สาวกของพระองค์ด้วย ในลูกาบทที่เก้าบอกเราว่า พระองค์ทรงเรียกสาวกมารวมกัน และให้พวกเขามีฤทธิเดชและสิทธิอำนาจ ทรงใช้เขาทั้งหลายไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้า และรักษาคนป่วยให้หาย นี่คือพันธกิจที่สาวกทุกคนของพระเยซูได้รับมอบหมาย ในกันดารวิถีบทที่สามสิบสอง เราอ่านเกี่ยวกับคาเลบและโยชูวา ที่ถูกกล่าวถึงเป็นพิเศษ เพราะทั้งสองคนติดตามพระยาเวห์อย่างสุดใจ เราเห็นโมเสสเตือนประชาชน ไม่ให้หันจากการติดตามพระองค์ และเตือนไม่ให้ละเมิดธรรมบัญญัติ เพราะความบาปของท่านจะตามทัน หากมองผ่านเลนส์แว่นตาของพันธสัญญาใหม่ เราจะเข้าใจว่าการติดตามพระเจ้าก็คือการติดตามพระเยซู เพราะพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง พระคัมภีร์แสดงให้เราเห็นว่า ผู้ที่ติดตามพระเยซูอย่างสุดใจ ได้รับพระพรมากมาย เชื่อและวางใจในพระองค์ อุทิศตัวเพื่อทำตามพระประสงค์ของพระองค์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราทำ และเมื่อเราทำเช่นนั้น พระเยซูจะทรงส่งเราออกไปด้วยฤทธิเดชและสิทธิอำนาจเพื่อประกาศพระกิตติคุณและรักษาคนเจ็บป่วย ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญดูว่าวันนี้เรากำลังติดตามมนุษย์คนใด มากกว่าพระเยซูหรือไม่ และเราจะกลับมาจดจ่ออยู่ที่การเดินติดตามพระเยซูมากขึ้นได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราอยากเป็นเหมือนคาเลบและโยชูวา ที่ติดตามพระองค์อย่างสุดใจ ขอทรงช่วยเราให้ทำตามแบบอย่างของพระเยซู อุทิศชีวิตในการทำตามพระประสงค์ของพระองค์ โปรดช่วยเราให้ดำเนินชีวิตด้วยฤทธิเดชและสิทธิอำนาจในการประกาศพระกิตติคุณ และรักษาคนเจ็บป่วย เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยให้ทุกท่านได้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ